พี่น้องกินข้าวรำกันข้าวแรงพี่น้องเลยกินข้าวกับแกงเอ็นแล้วก็ลูกซีนพี่น้องเลยโดยมามาเวลาแยกห่างพี่น้องเลยกินข้าวแรงรำกันเลยทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ขาอยู่ดีไม่แห้งข้าวนานกันเด้อสุขใจสุขใจสุขใจสบายใจพี่น้องเลยมามาเวลาแยกห่างนะพี่น้องเนาะกินข้าวรำกันเลยโดยพี่น้องบ้าแซ่บเ้วยน้ำมะเรงพี่น้องเลยเลือดตัวกินแล้วพี่น้องเลย มาหกโมงเลยน้องเลยโป้มยอ่งเงยแค่ลูกชิ้นก็เอ็นน้องเลยแส่พักจะมีแซ่หมด๋ยวคุณยายกระติ่นาานะครับเฮ้ยเฮ้ยมาเป็นห้อง เดียวเดียวเป็นต pues ุいい้งยากับ่องแล้วผูกผูกเตาเล่าฟองเขาว่าไม่ใช่คนไทยนะจำลองกันจำเลด้ยงไงหนูมันไม่ใช่คนไทยเล้าเนาะแอบย่องกันร <'RE. S 1> <it> ่วงน่วงเงินกาบนักลงทุนเมียกับประดับอ้อยกับเก้าย่องกันผักมันนี่ก็ะชามมือแล้อบย่องกันมืดชัมืดมืดเลย

หาแล้วเนานี่ตืนเลยคได้เป็บานถูกชาวหาชาวพี่้องเลยร้อนอลังกินพี่ต้องเลยปลาลกไงลเออเดินปลาลูกา้าวตมนลกเด้ปลาลูกข้า่อยเอเออับเอาลูขับาปลาลูกข้

เป็นยังก็พกกินพี่น้องเลยพราะม,ม่ข้าพี่น้องข้ากรทั้งเคยจะดีอยู่ทั้งต่างประเทศอเมริกาอลคือมาให้ได้ถ้าัพวพี่น้องเลยทข่า,ารรสาพก้าิบโลนพี่น้องเลยคือโกิดจำนวนแปดล้านสองแสนพี่น้องเลยซใหม่ให้ มกินแน่พี่น้องเลยอ่าพันแนวกับพี่น้องเนาะให่กินหูกันให้แบบนี้ขอคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยตลอดปีตลอดไปพี่น้องเลยคนเลือกกินเลือกไส้เอบอะไรกินอิ่มเต็มเนาะพี่น้องเนาะเอาอะไรกินเต็มอะไเข่าน้ำก็อยู่ก็กิน ว่าคนร่ำรวยจอดมีตลอดไปเด้อทางเอื้อยด,ดีอยู่ทางต่างประเทศอเมริกากขึา้นขึ้นคนขึ้นมวยบกชกหวยลงหวยบกเป็นหานา่าดเป็นวังพี่น้องเลยเป็นดีมีแหงเป็นมันถึงยืนขัอดูคว้าเพื่อนหลังจากกินข่าวมาแล้วไปอิ่มแล้วพี่น้องเลยก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงเบิร์ดผู้คนเด้อที่เป็นพี่นอ้นองทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศข้ออยู่ดีมีแหง เบิร์ดกู๊ดกู๊คนเบิร์ดสมองสุงสบอนเอฟซี FC ที่หักแพงก็ขอให้ร่ำรวยขอสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจเด้อเดินทางด้วยความปลอดปลอดภัยเก็บมาได้ความใคร่ขอให้มีร่ำรว,วยเบิร์ดกู๊ดกู๊ดกู๊ดคนรวยเง่งเปังปังไปแล้วพี่น้องเลยในคลิปนี้ขอให้พี่น้องกดไลค์กด, like, กดแชร์เด้อกดติดตามทางช่องยูทูบข่อยในะ้พี่น้องเลยแล้วส่องยูทูบขอยกับบอลนุง่งเจดีแชนแนล คลิปนี้ก็เสรลาพีลาน้องไปแล้วพี่น้องเลยเขาคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเลย